สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาแล้วนะตอนนี้บ่าวนากำลังสิไปสีข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เอารถ อ่า ที่เดินคอยาวเอาไปสีข้าวเนาะ นี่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 ซุปเปอร์เฮา ไปไป นี่นะพี่น้องสิเป็นเหล้าที่อ่าเขาใส่เขาได้พี่น้อง พอเร็วพอเร็วมันเหยียบไฟได้มั้งครับเนี่ย มันเหยียบไฟมันสิบ่ไหม้ตีนบ่ โอ้ยซูเปอร์นี่ เสิร์น ไปเนี่ยสิโจมเขาไปขายแล้วบาดนี้ไปไปขายไปซี ปิดก็บ่ได้บ่เสียงรถ ตอนนี้ก็เอาเขาแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเป็นอ่ายาสูบเหล้าเนาะหรือว่าบุหรี่เหล้าเนาะเพิ่นก็เขียนไว้อย่างคักเนาะว่า ควันยาสูบว่าซั่นมี แก๊สพิษนะไนโตรเจน ไดออกไซด์เนาะ ก็เป็นอันตรายต่อเด็กน้อยเนาะ อยากเห็นในเบื้องหน้าเป็นอันตรายต่อเด็กน้อยนี่ <laughs> เจ้าว่ายาสูบอีหยังอันนี้ บ่ครับยาสูบยี่ห้อหยังนี่ฮะ ยี่ห้อหยัง ฮะ อ๋อจอนนี่จอนนี่ ยี่ห้อจอนนี่เนาะไปพี่น้องวันนี้เขาสิไป สิไปสีเขากัน ไปนี่ เออ <laughs> ลูกเอกไปนำ เอาพี่น้องไปต่อเนาะเนาะมาเอาเขาเนาะมีบริษัทมานำคนหนึ่งนี่ <laughs> ชื่อบอยป่ะ นี่บอยบอยคนหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ คือบ่น่ามาแต่เฮ็ดแต่เรายังน้อยๆพุ่นเนาะตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว เอาพี่น้องที่พาชมบรรยากาศการเดินทางไปสีข้าว แบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อชาวบ้านเฮา ก็สิเป็นประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวน่าใช้เบิ่งการเดินทางไปสีเขา คือรถแบบนี้เนาะพี่น้องสิเป็นพาหนะที่ว่าคนคนบ้านนอกแถวเอ่อเขตบ้านนอกเขตชนบทของลาวเนาะสิมักใช้เนาะแปลว่าเป็นพาหนะที่แบบว่ามันถูกคล้องกันได้หลายเนาะเออแล้วก็เฮ็ดสามารถเอาไปเฮ็ดในเฮ็ดหน้าได้เนาะเห็นบ่พี่น้องทางนั้นก็สิเรียกว่าเป็นคือกันเนาะมีคือกันเนาะคันหนึ่งแต่ละคันแต่ละคันเนาะแต่ละบ้านมีเบิดไปพี่น้องเอาสิออกไปสู่ทางทางดำเนาะนี่เป็นหมู่บ้านของบ่าวนาเนาะเออไปชี้อยู่ไสนี่บ่สุธีเลยบ่อืมไปโอเคเนาะ let's go เนาะไปอ่าบ่ได้เจอเฮิงเนาะพี่น้องการที่แบบนั่งรถติดแตนไปสีไปสีเขาเนาะเนาะอู้ยรถก็แล่นไวแต่ท่านนั้นเป็นภูเขาเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสวันหน้าสิลองย่างไปให้เบิ่งคือแถวบ้านมาหน้าเนี่ยเขาเซฟเป็นหน้าหน้าอ่าหน้าแซงเนาะหน้าแซงแล้วก็ภาษาไทยเรียกว่าหน้าปังเออหน้าปังเนาะถนนหนทางที่บ้านบ่าหน้าเนาะแต่ไปเขตบ้านนอกแล้วเนาะเป็นบ้านนอกเลยว่าแต่ว่าเขตบ้านนอกเป็นบ้านนอกอืมเขามาย่อเฮือนกันนี่บรรยากาศไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะพี่น้องโอ้เห็นเบิ่งถนนหนทางแต่ว่าบ้านนาเขาสินิยมเฮ็ดเป็นหลังบ้านหลังอ่าบ้านชั้นเดียวหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่แต่ก่อนเป็นโรงสีโรงสีนี่สีบ่ได้บ่บ่
ฮะ
โรงสีนี่สีบ่ได้บ่
ได้แล้วแต่ว่าเขาสี่
เออแล้วพี่น้องเฮือนเขาสิเฮ็ดเป็นแบบหลังเดียวแบบเป็นชั้นเดียวเบิดเนาะพี่น้องซุปเปอร์รถเฮากำลังในเครื่องเต็มรูปแบบ <laughs> แต่ยิ่งตอนมาหน้าอยู่แถวนี้เขตแถวนี้ยังบ่ทันได้มีเฮือนคนเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ได้มีเฮือนคนเนาะเห็นเป็นเฮือนแบบหลังเดียวหลังเดียวโอเคหลายหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ เป็นเขตเมืองวาปีเด้อพี่น้องเด้อแขวงสาละวันเนาะ มันอาอยู่เนาะ นี่เป็นเขา เจ้าอยู่นี่บ่ เออ เดี๋ยวพี่น้อง หลังคาเขาเสียเทือนแบบเป็น ชั้นเดียวชั้นเดียวเด้อเป็นส่วนหลายเนาะพี่น้อง เออเขาทาสีในเฮือนมาหน้านั่งเขาเนาะ แคมเนาะ น้องเอ้ยนั่งรถนี่เด้อ นี่เป็นอีกบ้านหนึ่งเนาะเนาะเป็นเขตบ้านอีกบ้านใกล้ๆเนาะเนาะ บ้านสุทธิเขตบ้านสุทธิ บรรยากาศ โอ้ ปกติเขาเห็นเป็นทางอันนี้เขาเนาะ โอ้บ้านนี่ก็ บรรยากาศเนาะ พัฒนาไวมากเลยบ้านนี้เนาะหัวหน้า
นะเปิดบ้านหนัก
อืม เออ เออ เช่นแต่เบียร์ลาวเนาะไปทางใดก็ได้ อู้นี่ดอกคูณใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วดอกคูณมันก็สิมีหลายเนาะ มาฮอดโรงสีเด้อพี่น้องนี่โรงสี สีเขาเนาะ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งครับจงยกไปก็ได้นะ พอแล้วพอแล้วพอ ยกง่ายเลยดิ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
โอ้ยจะไปว่าไหวเมื่อยกูเดียวนี่ ลอยมันเขาดอกข้าน้ำงะ
เดี๋ยวบริการตัวเอง <laughs> บริการตัวเองมา <laughs> อ่ะเปิดเครื่องเปิดเครื่องเลย พ่อไอ้เบิ่งนะไอ้เบิ่งนะไอ้เบิ่งนะ โอเคน้องๆนี่ก็บ่น่ามาซื้อ อ่าอยู่ลาวเนาะก็เป็น เป็นภาษาลาวเนาะ <laughs> เป็นภาษาลาวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่น แต่ก็สิเป็นอันแหละพี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่า อ่าภาษาเดียวกันแหละ สิบ สิบพันเนาะสิบพัน อยู่ไทยบ่น่ากินตลอดก็สิบสามบาท แต่นี้สิบพัน สิบพันเป็นเงินไทยเท่าไหร่บ่ครับ สิบพันนะ
ประมาณเช้าบาท
ยี่สิบบาทบ่ เออประมาณยี่สิบบาทนะ
หรือสิบแปดสิบแปดบาท
บ่
เก้าสิบแปดบาท
มาสิบกว่าบาทกันแหละอาชีพ สิบเจ็ดสิบแปดบาทมั้งอันนี้มาลองไล่มันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เดี๋ยวมันมันก็สิเลื่อนกันบ่หลายปานใดเนาะเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ รสชาติก็แบบเดียวกันแหละอืมเป็นตัวลาวเลยเนาะ แซ่บคือกันแหละแบบเดียวกันเลย นี่ก็เป็นเป๊ปซี่เนาะมันน่าซื้อมาตุกละสิบแปดพัน สิบแปดพันอันนี้บ่น่าบ่น่าบ่ได้มาโฆษณาให้เขาเด้อ
ที่เสรีที่ขาตู้ก็มาก่อน
มีอ่า
เบิกก่อนได้ไปบอกลูกนาเด้อ
มีแต่ภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อเป๊ปซี่นี่แต่ลาวเบิดเลยนี่
ต้องไปถ่ายอยู่วัดพระแก้วมรกตเออ
มันจึงมีลายมันจะช่างเชื่อ
น่ะ
เสพพี่น้องพี่น้องเนาะก็ประมาณถ้าว่าไล่เป็นเงินไทยนี่อันนี้มันน่าประมาณเด้อพี่น้องเด้อก็ลองไปไล่กันเบิ่งเด้อก็สิประมาณเกือบสามสิบบาทนี่แหละพอๆกันเนาะกวดก็ใหญ่อยู่เด้อ
อ่านี่
จักลิตรวะลิตรลิตรกว่า
ค่าตุ้ง
เนาะก็
<laughs>
รสชาติก็คือกันเลยเลยพี่น้องเอ้ยเอฟซีลาวก็ได้แซ่บอยู่แต่ก็สิเป็นคือสิเป็นแบบบ่ฮู้ว่าเป็นแผ่นทรายเดียวกันแหละนี่บ่น่าก็บ่ฮู้กันเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นหนังสือลาวเบิดเลยเนาะตอนนี้เราก็มานั่งรอเวลาเอ่อโซเฟอร์ตามใจโซเฟอร์เนาะ
ดอก
อ้าว
ให้บ่
โอ้โหจากแนวใดเออเดี๋ยวการผิดพลาดพี่น้องเมื่อกี้นี่อ่าอ่าไปเป็นเฮาก็สิกลับไปได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไอ้เด็กต้นรอที่
นี่
ถ่ายผม
นี่แล้วก็นี่เนาะเป็นร้านค้าที่นี่ติดกับบ้านบ่าวนาเลยเนาะเป็นบ้านสุทธินะพี่น้องเด้อ
ได้
เมืองวาปี
ว่าสิครับประเทศเสียได้บ่
อันนี้เป็นทางออกวัดอ่าวัดพระแก้วเนาะเนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ดูดีอยู่ได้ล่ะแต่บ่ว่าทางออกไปไกลๆเลยสิเป็นจังไดเนาะทางไปเป็นภูเขาเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ดอกอ่าดอกคูณกำลังเบ่งบานเนาะเพราะว่าใกล้สิฮอดปีใหม่หรือสงกรานต์แล้วเนาะวิถีชีวิตนี่แหละพี่น้องผมมีแบ่ย่างนำเลาะเลาะบ้าน
เฮ้ยเขาอยู่ไหน
คุณเด้
ทั้งนั้นเลยจะมาได้
ตอนนี้สิมีแต่ร้านค้านะแม่นเนาะแถวนี้เนาะแต่ทางนี้เขาสิเตรียมเอ่อมีอันเด้ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะเขาก็เตรียม
ผมสิตกเอาทำมานำ
อืมเสือบ่เสือมีแต่ขี้ฝุ่น <laughs> โอ้เสือมีแต่ขี้ฝุ่นเขาสิขายได้เสือมีแต่ขี้ฝุ่นไปอ๋ออย่าลืมแวะเพื่องเด้อนี่พี่น้องบ้านบ่าวนาซื้อบ้านบ่าวนา
เอาแล้วเฮ็ดยังเยอะ จะเป็นระดับ
รถก็แล่นไวแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
เราคนนี้ฮะ
โอ้ โอ้
ห้ามแค่หน้าน้อยเดียว
เขามันก็เริ่มถอกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยถอกก็เริ่มถอกแล้วเพราะว่า เป็นหน้าอ่าหน้าแซงเนาะมันมันมันหน้าเอิดหน้าแซงเนาะ นี่แหละสาเนี่ย รถเด้อเข้ามา <laughs> รถใหญ่คันนี้ โอ้ มันแล่นบ่ได้เบาบ่ได้ได้เห็นว่าทางก็มันจะ สิดีปานนั้นเนาะ มันแล่นแบบว่าบ่สนใจเลย บ้านเฮาก็ได้ มาบ้านบ่น่าเด้อพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เราก็มาแต่สีเขาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สำเร็จไปนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นซุปเปอร์รถเฮา โอเคเนาะถ้าเพิ่นได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามนะเนาะหัวหน้าสิพยายามถ่ายบรรยากาศ แบบบ้านๆของบ้านหัวหน้าให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะเนาะหัวหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย